นะครับ
ส่ง
ข้อที่ 18 นะครับเขาบอกว่าอะไรข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องพูดถึงอะไรบ้างพลาสติกโพลีไวนิลเป็นองค์ประกอบ หลัก ของแผ่นโพลารอยด์เป็นองค์ประกอบหลักของแผ่นโพลารอยด์แล้วก็แสงอะไรนะไม่โพลาไรซ์ผ่านโพลารอยด์จะเป็นแสงโพลาไรซ์แล้วก็แสงที่ผ่านสนามไฟฟ้า ผ่านอันนี้หมดเลยแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกดูดจากโทรทัศน์เป็นไม่เป็นโพลาไรซ์เขาถามไม่ถูกต้องถ้าน้องๆสังเกตดีๆโดยที่ไม่มีความรู้นะ ลองสังเกตดูดีๆ choice ไหนที่มันพูดถึงคล้ายๆกัน ขนานกับตั้งฉากปะ มีอันหนึ่งผ่านทั้งคู่แสดงว่าอย่างเงี้ยบ่งบอกแล้วมันต้องมีตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่งใช่อันนี้คือวิธีการตัด choice ไวๆโดยที่ดูจาก choice ทุก choice โดยที่เราไม่มีความรู้อาจจะเดาเลย 50-50 แบบตอบ3ไม่ก็4แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดจากเว็บให้ดูนะแล้วเดี๋ยวพี่เทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้จากเว็บไซต์นี้นะ เรื่อง polarization อ่ะมันเป็นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดี๋ยวคราวนี้เรามาอ่านตรงตัวเลยนะเดี๋ยวพี่จะอ่านแล้วไปพร้อมกันเลยนะครับข้อแรกเขาบอกว่าอะไรนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกปล่อยข้อ choice 5นะถูกปล่อยออกจากเสาอากาศโทรทัศน์เป็นคลื่นโพลาไรซ์อ่านบรรทัดแรกเลยมันตรงกับตรงนี้เป๊ะๆเลยบรรทัดแรกแป๊บนึงนะเดี๋ยวมองไม่เห็นแน่เลยว่ะเดี๋ยวพี่ขอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอใช้แบบนี้แทน เปิดยังไงดีวะแป๊บนึงนะต้องเปิดให้มันเต็มหน้าจออ่ะโอเคพี่ใช้อย่างงี้เขาบอกว่าสายอากาศโทรทัศน์ที่อยู่ในแนวดิ่งเมื่อส่งแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปสนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนทิศทางไปกลับมา จึงกล่าวได้ว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้เป็นคลื่นโพลาไรซ์ ในแนวดิ่งสำหรับสายอากาศที่อยู่ในแนวระดับส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปในสนามมีทิศทางกันอ้าวจากข้อนี้จะบอกแล้วว่าข้อ 5 ถูกปล่อยออกมาจากเสาอากาศเป็นคลื่นไม่โพลาไรซ์อ่านดีๆนะออกจากนี้ไม่โพลาไรซ์ กลับไปอ่านใหม่ ปล่อยออกจากเสาอากาศนะปล่อยจากเสาอากาศในที่นี้อันนี้ปล่อยจากไหน เขาบอกว่าอะไรนะจึงกล่าวได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้เป็นคลื่นโพลาไรซ์แปลว่าอะไรนะเขาบอกว่า สำหรับสายอากาศที่ส่งคลื่นแม่เหล็กออกไป นะครับสนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนเป็นอ่ะโอเคครับแปลว่าข้อนี้อ่ะก็รู้แล้วว่ามันถูกต้องแล้วมันถูกต้องแล้วนะถัดมาเดี๋ยวเราไปดูทิศต่อมาเดี๋ยวอันนี้ลูกศรเนื่องจากรูปมันโหลดไม่ขึ้นไม่เป็นไรมันเว็บมันนานละไม่ได้ซีเรียสถัดมาที่พี่อยากจะให้ดูต่อมาก็คือในเรื่องของนี่ครับ เขาบอกว่า
จริง ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อนตรงไหนนะที่มี polarization โดยทิศทางการกลับมาของสนามไฟฟ้า กับ polarize ของแสงเป็นสารเดียวกันเสมอ โอเค อ่ะ มันจะมีอยู่บริเวณตรง นี้อันนี้เดี๋ยวเราไปดูในเว็บเอาได้เลยนะ search Google ได้เลยนะครับพี่จะพูดถึงตรงนี้ครับไอตัวที่เป็น 18.1 นะอ่ะอย่างไวก็คือข้อ 1 ย่อยตรงที่บอกว่าแสงที่มันเป็นย่อหน้านะแสงที่ผ่านแสงที่สนามไฟฟ้ามีทิศขนานเดี๋ยวเทียบ choice นะมีทิศขนานกับทิศของโพลาไรซ์สามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้อันนี้ขนานถึงกับผ่านได้อ่านใหม่ถ้าตั้งฉากข้อที่2นะเขาบอกอะไรนะถ้าตั้งฉากทิศตั้งฉากกับทิศโพลาไรซ์ แผ่นจะถูกเลยนะแผ่นโพลารอยด์ดูดกลืนดูดกลืนแปลว่าอะไรดูดกลืนออกไปแปลว่าในที่นี้แปลว่าผ่านได้ไหมไม่ได้แสดงว่าข้อนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างกลับมาใหม่ เมื่อกี้ขนานบอกว่าอะไรนะผ่านได้แต่ถ้าตั้งฉากผ่านได้ไหมไม่ได้ดูดกลืนแปลว่าข้อนี้พี่ก็เลยตอบเลยว่าข้อ4ครับ อันนี้เป็นนิยามนะเปิดให้ดูจากทฤษฎีเลยนะครับ เสร็จไหมเรียบร้อยก็ไปดูต่อครับ